สิ่งหนึ่งที่องุ่นอยากจะย้ำกับคุณค่ะสำหรับสาวๆในช่องขององุ่น Channel ค่ะสิ่งที่องุ่นอยากย้ำมากที่สุดแล้วองุ่นหวังดีสุดๆค่ะ คือการทำให้คนตกหลุมรักเราค่ะ บางทีมันไม่ใช่การที่แค่อยู่ร่วมกันเฉยๆค่ะ แต่มันคือการสร้าง moment การสร้างการจดจำเข้าไปในสมองของเขาค่ะ หลายครั้งที่เราไม่สามารถทำให้ใครหลงเสน่ห์เราได้หรือรักเราได้ค่ะเพราะเราสร้าง moment การจดจำไม่เป็นค่ะ เราทำให้สมองของเขาเนี่ยจดจำเราไม่ได้ค่ะ เพราะเราไม่เคยสร้าง moment เหล่านั้นค่ะ มันจะไม่ใช่การแค่นั่งดื่มกาแฟแล้วคุยกันค่ะ บางครั้งค่ะมันต้องมีการสร้าง moment เพื่อให้สมองเขาเนี่ยรู้สึกเอ๊ะค่ะ สร้างให้สมองเขารู้สึกเอ๊ะและจดจำมันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแตะแขนการแตะไปที่หลังส่วนล่างหรือการสบตาค่ะ มันทำให้สมองเอ๊ะแล้วก็จดจำมันค่ะ หรือแม้แต่การที่คุณจับมือเขาแล้วล็อกไว้สักครู่ค่ะ คือถ้ามันสัมผัสกันแล้วค่ะ แล้วมันผ่านไปเฉยๆค่ะ ผ่านไปเฉยๆ มันก็จะมีความรู้สึกจากการ touch เขาก็อาจจะใจเต้นเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าเมื่อคุณค่ะ สัมผัสแล้วล็อกไว้เล็กน้อยค่ะ ล็อกไว้ 1-2 วิหรือว่าสัมผัสแล้วไม่ปล่อยง่ายๆค่ะ 1-2 วิแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้สมองของเขาเอ๊ะ แล้วมันจะเกิด moment ที่มันเป็นสิ่งที่น่าจดจำค่ะ เราจะได้เข้าไปอยู่ในสมองของเขาเมื่อเราเป็นสิ่งที่น่าจดจำและทำให้สมองเขาเอ๊ะได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่องุ่นเนี่ยอยากจะฝากให้สาวๆในช่องของเราเห็นความสำคัญของสิ่งนี้ค่ะ ถ้าคุณมองเห็นสิ่งนี้ค่ะ คุณจะพยายามที่จะเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้สมองของเขาเอ๊ะกับเราค่ะ และองุ่นมี trick อีกมากมายค่ะ ที่จะมาเล่าในช่องนี้เพื่อให้สมองเขาเอ๊ะกับคุณค่ะ และคุณจะได้เข้าไปอยู่ในสมองของเขา คุณจะได้สร้าง moment ที่น่าจดจำในสมองของเขา และกลายเป็นคนพิเศษของเขานั่นเองค่ะ เราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงช่องที่จะทำให้คุณได้เปรียบผู้หญิงคนอื่นแบบไม่แฟร์เลยค่ะ
องุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ